ไปติดตามการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดสกลนครกันครับ ทุกภาคส่วนในจังหวัดสกลนครนะครับร่วมหารือระดมความคิดเห็นที่ได้จากกิจกรรมการทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทางและมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสกลนครครับ ที่โรงแรมอิมพีเรียลจังหวัดสกลนคร กลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวผู้นำชุมชนส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมระดมความคิดเห็นในกิจกรรมที่สี่นะครับการสรุปข้อมูลที่ได้จากการทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวตามโครงการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการของจังหวัดสกลนครประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวีระกฤษวานิชกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการพบปะและระดมความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมประชุม
ค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะคะในฐานะหัวหน้าคณะทำงานสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการท่องเที่ยวจังหวัดสกลนครค่ะกล่าวว่าในสามกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะก็จะเป็นเวทีในการระดมความคิดเห็นจัดทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครและการลงพื้นที่สำรวจเส้นทางท่องเที่ยวค่ะตามที่กำหนดสามเส้นทางนะคะในแนวทางสามธรรมก็คือธรรมะธรรมชาติและก็วัฒนธรรมค่ะ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะสามารถเป็นนักท่องเที่ยวก็คือสามารถลงไปสัมผัสกับเส้นทางกิจกรรมการให้บริการแล้วก็วิถีชุมชนค่ะแล้วก็ร่วมกันประเมินความพึงพอใจที่มีต่อกิจกรรมจากนั้นก็นำมาสรุปเป็นแนวทางการพัฒนาค่ะกำหนดทิศทางการท่องเที่ยวทำอย่างไรให้จังหวัดสกลนครมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเยือนพักค้างและเศรษฐกิจที่ได้จากการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นค่ะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับนอกจากจะเป็นการรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วยังได้รับทราบแนวทางการประเมินความสามระดับเพื่อสร้างคุณค่าจากการท่องเที่ยวความสามระดับนี้ก็คือความพึงพอใจความประทับใจแล้วก็ความตื้นตันใจครับ